อืมทุกคนหอโภชนาตรงทุ่งศรีเมือง นะฮะอุดรธานีนะฮะเดินมาจากอุดรคาบาน่าแป๊บเดียวถึงเลยค่ะออกมาเดินตรงมาเลยทุกคน ก็จะเจอทุ่งศรีเมืองแล้วก็ร้านจะอยู่ตรงนี้เลยซ้ายมือเนี่ยค่ะ อ๋อเมื่อกี้มันตัดไปฮะทุกคน กดหยุดไม่ยอมหยุดนะฮะก็เลยต้องปิดเครื่องตัดไปเลยทุกคนมือถือมีปัญหาบ่อยมากช่วงนี้ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะฮะตรงนี้จะมีศาลหลักเมืองทุกคน แล้วก็ศาลจังหวัดเนาะแล้วก็มาทุ่งศรีเมืองมาร้านได้ง่ายมากแล้วก็หนองประจักษ์ก็เดินข้ามไปตรงเนี้ยหนองประจักษ์ ใกล้ๆอืมทุกคน มาต่อ ใครมาเที่ยวอุดรก็วางแผนดีๆนะจ๊ะบางคนบอกไม่รู้ไปเริ่มตรงไหนนอนที่ไหนแนะนำเลยค่ะเดินตรงออกมาถ้ามารถไฟนะ ถ้ามาเครื่องบินก็หา เอ่อวัดมัชฌิมาวาสชุมพรคาบาน่านั่นแหละ นอนสบายแล้วก็เดินหาของกินง่ายมากเดินออกจากโรงแรมมาถึงนี่ได้เลยอะ เดินถนนคนเดินก็ใกล้หนองประจักษ์ก็ใกล้นะฮะ อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม เราจะเดินไปบขสนะฮะทุกคนไปเช็คเวลา นะฮะ นอนสบายทำงานไลฟ์สดนะฮะทำหลักสูตรอยู่ที่ห้อง นะฮะดูทีวีมีโปรแกรมดีๆเยอะเลยนะฮะดูจาก YouTube ในทีวีของโรงแรมอ่ะป้อนทุกคนดูดิข้าวมันไก่เขาแบบเนื้อล้วนๆเลย อืม อร่อย อืม อืมอร่อยทุกคน เยอะมากนี่ ต้มเลือดหมูก็เลิศสุดๆค่ะน้ำสมุนไพรเขาก็มีความกลมกล่อมนะฮะไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปทุกคน อืม อืม นี่ค่ะบรรยากาศทุ่งศรีเมืองนะฮะทุกคน นึกถึงของฝากของอุดรมันมีอะไรบ้างหมูยอเหรอ กุนเชียงเหรอแหนมเนืองเหรอ ผ้าไหมใช่ไหมผ้าไหมมัดหมี่ของอุดรเขาดังไงฮะ แล้วก็พวกขนมเปียกใช่ไหมเป็นแบบก๋วยจั๊บยวนอะไรประมาณนี้ฮะทุกคน นะฮะเครื่องจักสานเหรอฮะอืมแจกันลายบ้านเชียงอะไรเงี้ยเนาะอืม อืมอร่อยมากทุกคน เนี่ยทุกคนบรรยากาศในร้านนะฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่หลวงประจักษ์ทุกคนเจ้าเมืองอุดรนะฮะ นี่ค่ะทุกคนอยู่ตรงทุ่งศรีเมืองนี่ไงฮะ ทุ่งศรีเมืองเห็นหรือยังทุกคนค่ะยังไม่เคยมาทุ่งศรีเมืองนะคะเป็นแบบนี้เลยร้านจะอยู่ตรงนี้จ้า ฮอโภชนา เพราะว่าเราต้องรีบหาอร่อยมากทุกคนแบบนุ่ม รสชาติดีเลิศฮะเนี่ยลูกค้าเริ่มเข้าต้องออกฮะทุกคนเพราะเดี๋ยวคนจะแน่นร้านนะฮะ นี่ฮะถนนศิลปถนนประจักษ์ศิลปาคม ทุ่งศรีเมืองอยู่ตรงนี้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะร้านฮอโภชนาอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะซ้ายมือในในกล้องนะฮะนี่ทุ่งศรีเมืองนะฮะโอ้ยมีประวัตินะทุ่งศรีเมืองเนี่ยเขาบอกว่า formerly known as ทุ่งนาทุ่งศรีเมืองนะฮะเป็นนานะเมื่อก่อนนะฮะ has been an important part เอ่อก็เป็นเหมือนกับเป็นสถานีต้นตาล has been an important place นะฮะ since the past of the Udon Thani province เป็นส่วนหนึ่งเลยนะฮะ is what originally ก็เป็น originally อ่ะเขาใช้คำว่า originally เลยนะทุกคนจากเรื่องเดิมเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ the landlord farm ก็เป็นที่เป็นที่นาของ landlord เป็นเจ้าเจ้าดินเจ้าของที่ดินนะนะฮะ ก็เป็นเจ้านายสมัยก่อนแล้วก็ used as a place to hold the fireworks of the city and local boss หมายถึงว่าเป็นที่จัดงานจุดฉลอง นะฮะดอกไม้ไฟนี่ฮะทุกคนเห็นไหมเหมือนกับสนามหลวงอ่ะเราเลี้ยวเข้าตรงนี้ดีกว่ามัวแต่พูดนะฮะถนนประจักษ์ศิลปาคมทุกคนเดินตรงไปก็จะเจอสถานีรถไฟแต่เราไปบขสไหมไปแวะบขสทุกคนจ๋า เราก็เดินไป ปัจจุบันก็เลยเป็นอะไรฮะทุ่งศรีเมืองก็ใช้เป็นมีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะในการทำกิจกรรมเขาใช้คำว่า ceremonial place ก็คือเป็นที่ที่จัดงานจังหวัดนะฮะพิธีสำคัญสำคัญแล้วก็เป็นส่วนที่สำหรับไว้วิ่งด้วยนะ go and run race ก็เหมือนกับเป็นกิจกรรมหนึ่งในตอนเช้าตอนเย็นวิ่งตอนเย็นเช้าอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศเห็นไหมมีรถมงรถสองแถว นะครับ เห็นไหมเราเดินเราก็จะเห็นถนนหมากแข้งเพราะว่าเมืองอุดรมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองหมากแข้งค่ะรถจะเหยียบหรอไหมเนี่ย นะฮะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆของอุดรธานี นะฮะรถยังไม่เยอะครับทุกคน เจ็ดโมงเอง นี่ฮะออกจากหอโภชนาจะเห็นถนนแบบนี้ฮะประจักษ์ศิลปาคมทุกคนรถสามแถวเครื่องเห็นไหมเอกลักษณ์ของอุดรหนึ่งเดียวเหมือนกันหันใครมาอุดรหาของฝากเยอะนะของกินของอะไรหมูยงหมูยอแหนมเนืองเครื่องจักสานย้ำอีกทีหนึ่งแจกันลายบ้านเชียงนะฮะแล้วก็ผ้าไหมเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าทอเหรอเออผ้าทอมือเนาะเพราะเขาบอกว่าอุดรเป็นมีการเทคนิคการทอมือที่โดดเด่นอะไรเงี้ยฮะทุกคนเป็นของฝากได้เขาบอกว่าโดยเฉพาะศิลปะการย้อมผ้าก็ไม่เหมือนกับที่อื่นนะใช้วัสดุธรรมชาติใช้ดอกบัวแดงฮะทุกคนมาเป็นสีอันนึงเหมือนกันนะอ่าดอกบัวแดงมีเยอะที่หนองหานกุมภวาปีไงก็ได้พบมากในบึงหนองหานนั่นแหละบัวแดงก็จะบานกันแดงเป็นทั่วโลกเขาเขาดังนะก็ถ่ายลง ซี เอ็น เอ็น เลยนะฮะบึงบัวแดงในทะเลสาบของหนองหานนะฮะ นะฮะทุกคนอยู่อำเภอกุมภวาปีเขามักจะไปเที่ยวกันดอกจะบานช่วงเอ่อพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณนั้นนะฮะทุกคน นี่เห็นไหมฮะสามล้อเครื่องหอนาฬิกาเห็นไหมทุกคน เราจะมีสองเครื่องสองช่องไงฮะทุกคนช่องนี้ก็เมมเต็มถ่ายไม่ได้เลยต้องถ่ายสลับกันไปมาบางทีก็มันตัดไปเลยเพราะอุณหภูมิเครื่องมันสูงไฟแรงสูงเหลือเกินนะฮะมือถือบางทีก็อย่างที่บอกเนี่ยฮะ เห็นไหมทุ่งศรีเมืองเดินตรงจากถนนเนี่ยฮะหน้าสถานีรถไฟหรือออกจากรถไฟถ้าเกิดใครตั้งหลักไม่ได้หาทุ่งศรีเมืองให้เจอแล้วก็จะไปอุดรคาบาน่าก็ไม่ไกลแล้วก็ตรงนั้นทุ่งศรีเมืองก็จะมีหอโภชนาทุกคนจ๋าใกล้กับทุ่งศรีเมืองยังไม่พอเดินนะฮะถนนคนเดินก็อยู่ใกล้ๆตอนเย็นๆศุกร์เสาร์ฮะทุกคน บรรยากาศเช้าๆอากาศยังดีอยู่ยังไม่ร้อนมากนะทุกคนเพราะช่วงนี้เราอยู่หน้าร้อนนะอ่าเฉพาะหน้าร้อนยอมร้อนไปก่อนนะฮะให้เป็นครบทุกฤดูกาลทุกคนจ๋า นี่ตรงหอนาฬิกาทุกคนก็จะมี ห้างพลาซ่าแลนด์มาร์คมีโรงหนังด้วยนะฮะ อ่ะเดินอีกนิดนึงทุกคน นี่จ้าหอนาฬิกานะฮะนี่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปอุดรดุษฎีก็ไปอุดรคาบาน่าไปตลาดบ้านห้วยได้ทุกคนแล้วก็วัดมัชฌิมาวาสก็อยู่ตรงนั้นทะลุถึงกันหมดเลยกับศาลจังหวัดถนนคนเดินหนองประจักษ์ทุกคนนี่ฮะอุณหภูมิอยู่ตรงนี้สามสิบองศาฮะทุกคน สบายๆนะฮะ นี่ฮะเมืองเขาใหญ่ไพศาลมากๆทุกคนนั่นก็เป็นน้ำพุอีกที่หนึ่งเห็นไหมฮะข้างหน้า มีต้นสนด้วยนะอ่าขนาดอยู่อีสานแต่มีต้นสนไม่ใช่ทะเลนะฮะ นี่ ว้ายศาลปู่เจ้าเรายังไม่ได้ไปไหว้เลยทุกคนศาลปู่เจ้าไหมเราไปไหว้ศาลปู่เจ้าจะทันไหมอ่ะ เฮ้ยทุกคน จะทันไหม เราต้องไปบขสก่อนตอนที่เจ็ดโมงศาลปู่เจ้า เดี๋ยวเราไปไปไปดูเวลาก่อนเนาะเผื่อจะแวะไปนครพนมแล้วก็มีเวลาไปศาลปู่เจ้าตรงสถานีรถไฟทุกคนแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆทุกคนสามารถไปเองได้เลยนะฮะศาลปู่เจ้าศักดิ์สิทธิ์มากตรงนั้นนะฮะทุกคนเราไหว้ในใจเพราะว่าตอนที่เรามาเราวกยกมือไหว้แล้วแต่ไม่ได้มัวแต่เดินหาถนนเส้นนี้ไง นะฮะก็เลยนึกว่า จะค่อยไปค่อยไปจนเวลาหมดเร็วมากค่ะเมืองแห่งความสุขนะฮะเมืองแห่งนาคานครนาคราแล้วก็จะมีสามจังหวัดใช่ไหมนครนาคาก็จะมีบึงกาฬหนองคายแล้วก็เอ่ออุดรธานีค่ะทุกคน โดยเฉพาะอุดรเนี่ยคำขวัญต้องเปลี่ยนกันเลยนะฮะเอาคำชะโนดมาต่อท้ายเดี๋ยวจะบอกกันนะคำขวัญเดิมกับคำขวัญเก่าเนี่ยของจังหวัดอุดรจะไม่เหมือนกันตรงต้นตอนต้นกับตอนลงท้าย อืมสวยทุกคน นี่ฮะ อืมว่านสี่ทิศมาขึ้นดอกบานโล่งโรยแล้วฮะ นี่ทุกคนเดินมาจากหอโภชนาก็จะเป็นตลาดไทยอีสานใหญ่มากทุกคนแต่เราเข้าห้องน้ำที่ปั๊มได้เลยทุกคนนี่ฮะใครจะเติมน้ำมันทางนี้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะได้เวลาเฉลยคำขวัญจังหวัดอุดรแบบเก่าเขาบอกว่าน้ำตกจากสันภูพานอุทยานแห่งธรรมะอารยธรรม ห้าพัน ปีธานีผ้าหมี่ขิดผ้าหมี่ขิดหมายถึงผ้ามัดหมี่แล้วก็ผ้าขิดยกยกทอยกดอกด้วยนะทุกคนแล้วก็แดนเนรมิตหนองประจักษ์เลิศลักษณ์เออเขาใช้คำว่าเลิศลักษณ์กล้วยไม้หอมอุดรซันชายเขาตัดอันนี้ออกไปเลยนะฮะก็จะเป็นอันใหม่เดี๋ยวจะบอกว่าอันใหม่บอกว่าอะไรก็คือเอากล้วยไม้ออกไปแล้วก็เอาคำว่า เอ่อน้ำตกจากสันภูพานออกไปซึ่งเป็นน้ำตกธารทองต้องตีความอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าแต่ละวรรคเนี่ยหมายถึงอะไรอย่างเช่นคำว่าอุทยานแห่งธรรมะเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นเอ่อลือเรื่องแหล่งธรรมะก็คือจะเป็นสถานที่ที่มีวัดป่าของหลวงตามหาบัวหลวงปู่ขาวอะไรประมาณเนี้ยฮะอันเดี๋ยวจะมาบอกกันแต่เมื่อกี้เป็นคำขวัญแบบเก่านะครับซึ่งมีกล้วยไม้อุดรสัญชาอยู่ต่อท้ายนะครับ ว้ายรถจะถอย ในห้องน้ำ นี่ฮะทุกคนใครจะมาตลาดไทยอีสานที่อุดรหนึ่งเดียวนะฮะคือผู้ว่าอุดรเนี่ยท่านเห็นว่ามีคำชะโนดใช่ไหมเป็นที่ท่องเที่ยวที่ดังทุกคนจะนึกแต่คำชะโนดพญานาคนะฮะเป็นหนึ่งในสามจังหวัดที่มีเอ่อเขาเรียกว่าความเชื่อนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านพญานาคทุกคนพญานาคาหลวงนะฮะก็เลยพยายามที่จะเอาคำว่าคำชะโนดมาต่อท้ายคำขวัญใหม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นกรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองจากเดิมไม่มีนะฮะจากเดิมไม่มีคำนี้นะฮะ มีแต่น้ำตกภูพานเลยทุกคนแล้วก็อุทยานแห่งธรรมะเขาเลยมาเปลี่ยนเป็นกรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะ จากเดิมมีคำว่าอุทยานแห่งธรรมะแต่มาเปลี่ยนเป็นลือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรม ห้าพัน ปีอันนี้คงเอาไว้ ธานีผ้าหมี่ขิดอันนี้คงเอาไว้ธรรมชาติเนรมิตบัวแดงอันนี้มาใส่เข้ามาใหม่ฮะ ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงแล้วก็สุดท้ายต่อด้วยแรงศรัทธาศรีสุทโธ ปทุมาคำชะโนดอุจำยากมาก จากเดิมเนี่ยมีคำว่าแดนเนรมิตหนองประจักษ์ทุกคน นะฮะ แต่เดิมนะฮะตัดออกไปก็เลยเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงซึ่ง ดอกบัวแดงเขาดังมากฮะจังหวัดนี้ ที่หนองหานกุมภาวาปีฮะทุกคน ว้าเดินปั๊บถึงแล้วจากตลาดไทยจีนถึงเซ็นทรัลทุกคนเราเลี้ยวขวาตรงนี้เป็นบขสอ๋อเราจะมีเวลาไปไหมอะ ศาลปู่ย่าไทยจีเอ่อศิลปวัฒนธรรมไทยจีนอยู่ตรงนั้นเยอะเขาบอกว่ามีสวนมีเอ่อ สัญลักษณ์ของความเป็นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ฮะทุกคนคู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะทุกคนมาต้องไปไหว้นะฮะทุกคน นี่ฮะบขสเราข้ามฟากมานี้เลยฮะ อ๋อนี่ไงทุกคนมีรูปนะ ศาลปู่เจ้าไทยจีนในบขสอยู่ตรงนี้ก็จะมีบึงบัวมีแบบเป็นเอ่อ นะฮะเก๋งจีนนะฮะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจมีสวนอุทยานแสดงถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินอะไรประมาณนี้ฮะ ทุกคนควรจะไปนะฮะสักการะทุกเพื่อความเป็นสิริมงคล เนี่ยฮะรถออกตลอดบขสหนึ่งนะฮะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเห็นไหมกับหลังหันจะเห็นเซ็นทรัลทันทีทุกคน นะฮะตกลงศาลปู่เจ้าจะได้ไปไหมนะฮะไปดูปลาคงบ่อปลาขาวก็จะมีแห่มังกรงานประจำปีตั้งแต่อศาลปู่เจ้าตรงสถานีรถไฟเรื่อยมายาวถึง ทุ่งศรีเมืองเลยทุกปีจะมีงานใหญ่ฮะเนี่ยฮะรถสามล้อเครื่องหนึ่งเดียวของ อุดรธานีนะฮะ ไว้บขสเก๋ฮะบอกว่ามีหลวงพ่อนาควัดมัชฌิมาวาสทุกคนนี่ฮะ หลวงพ่อนาคอุ้ยเราไม่ได้เข้าไปเนาะอยู่ใกล้กับอุดรคาบาน่าเลยติดกับวัดเลย หลวงพ่อนาคสาธุ แล้วก็นี่คือพระพุทธโพธิ์ทองตรงศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ฮะจะอยู่ตรงบขสเลยที่ศาลปู่เจ้าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคน ร่มรื่นนะฮะในมีสวนบัวสระบัวปะคาบศาลเทพารักษ์ใช่ไหม นี่หอนางอุตสา อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาททุกคน อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะฮะพระราชโอรสในหลวงรัชกาลที่ห้าฮะ นะฮะเป็นพ่อเมืองตอนสมัย สร้างเมืองอุดรนะฮะเมืองหมากแข้งวัดป่าภูก้อนนะฮะพระพุทธไสยญาติสวยมากนี่ฮะ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดร ศาลหลักเมืองที่เราไปมามีท้าวกุมเอ่อเวสสุวรรณนะฮะเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดวัดโพธิสมพรพระอารามหลวงทุกคนดิ นะฮะนี่คือบขสโอ้ดีมากเลยอ่ะ ทำให้เราได้ภาพครบถ้วนมาฝากให้ชาวโลก รู้ว่าอุดรมีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมาย นี่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงทุกคนต้องไปนะฮะ อำเภอบ้านเชียงนี่ทะเลบัวแดงทุกคนเห็นยังนี่คือบขสเขาเก๋มากเลยนะเขาแฝงการประชาสัมพันธ์ที่ฉลาดมากๆไปเดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วต่อเลยทุกคนมาลุ้นกันว่าเราไปเจอสิ่งดีๆอะไรอีกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่างที่บอกช่องนี้เป็นช่องเล็กๆแต่มีโฆษณาเข้าอยู่ตลอดเกือบจะร้อยตัวนะฮะโฆษณาช่องก็เติบโตไปอย่างแบบงดงามภูมิใจค่ะเจอแต่สิ่งดีๆก็จะมาบอกต่อนะฮะ ขอบคุณนะครับ